ขยับยังไงคิดคิดบอลตรงตัว มีใกล้ไกลนะบอลตรงตัวใกล้ไกลนะจูเนียร์ อะไรบอลตรงตัวใกล้ไกล แขนตึงไหมเปิดดีๆสูงหน่อยมันเตี้ยไปมันบอกว่ามันเตี้ยอยู่แค่นี้ขึ้นมาดิ ดีดไหล ดีดสวยงาม ขยับขาด้วยดีดให้มันเป็นธรรมชาติหนึ่งดีด ดีด โอเค ดีดอยู่ที่สูงหน่อยอยู่ดีกว่าเตี้ยอยู่ดีกว่าเตี้ยดีดสูงหน่อย เยี่ยมวับ อยู่เนี่ยไปดีดสูงสูง สูง งอแขนเลยไม่ดีดเลย ดีดอย่าดีดบอกให้ดีดดีด ดีด ทำไมไม่ทำแบบนี้เวลาตี ดีดเปิดทุกสูงสูงเยี่ยม หน้าไม้ดีๆเล็งดีๆดีด วับ ลากลากลากอย่าเวียงลากไป จูเนียร์ตีแทนที่มันจะดีขึ้นนะเละเทะเละเทะไปเรื่อยนะไม่เอานะ อย่าขยับใครให้ขยับมันโยกผิดจังหวะอย่ายกนิ่งๆขยิบอย่างนี้ได้ขยิบลองดูลองเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า ได้ ลองดูไป ดีด เยี่ยม เข้าใกล้เกินไหมเข้าใกล้เกินไหมขยับขาด้วยขยับขาก่อน นั่นแหละดีด อยู่ คืออะไรเนี่ย ดูน้องยาขยับบอกให้เปลี่ยนยุบขึ้นยุบขึ้นเอายุบขึ้นยุบลงนั่นแหละได้อยู่นี่ได้ จังหวะนี้ ตรงนะ